พอเราเปลี่ยนอันนั้นมากๆอ่ะมันไม่ให้เข้าเลยอ่ะอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ มันเตือนเลยบอกว่า คุณ ใช้ Gmail ตัวนี้ใช้เครื่องไหล ไปมากเกินไป โดนเลย ผมกดได้เลยลูก
กับทีม BTSA นะครับ 459 นะครับพร้อมแล้วลงสนามเลยนะครับ
ครับกดเลยลูกผมกดเลย
ครับตอนนี้ เวลาตามตารางโปรแกรมการแข่งขันของเรานะครับเลื่อนมา 10 นาทีนะครับ
มาแล้วตอนนี้ครับสนาม2เราเริ่มแล้วครับช่องทาง YouTube เราเหมือนเดิมครับ สำหรับคู่ที่2ในสนาม2ตอนนี้ครับมาแล้วครับ โอ้ยเริ่มต้นดูเหลือเกินครับแตงโมแซ่บเวอร์โอ้โหยังบรรยายไม่จบเลยครับแม่ โอ้ต้องบอกว่าเกือบเอากราฟิกหน้าจอออกไม่ทันแล้วครับแบบนี้โอ้โหแตงโมแซ่บเวอร์ครับยิงขึ้นนำไปแล้วครับตอนนี้ครับ 1-0 ครับ โอ้โห เอาละทีครับตอนนี้ แตงโมแซ่บเวอร์ครับออกยิงน้องนาทีไปแล้วครับน้องนาทีตื่นหรือยังครับตื่นหรือยัง <laughs> โอ้เอาละทีครับ โอ้เอาละทีครับนาทีครับน้องนาที สนามที่1ครับกำลังจะลงครับออนไลน์สดๆพร้อมกันเหมือนเดิมครับทั้ง Facebook และ YouTube สนาม2เรามาที่ช่อง YouTube เป็นหลักเลยครับเราแปะลิงก์ไว้หน้าเพจให้เรียบร้อยครับ เมื่อวานนี้เราทำการอัพวิดีโอให้ในสนาม2ในเพจให้เรียบร้อยด้วยนะฮะ เนื่องจากตอนนี้นี่ออนไลน์รู้ๆกันอยู่แล้วแพลตฟอร์มฟ้านี่ไม่ยอมให้เราถ่ายทอดสดพร้อมกัน2สนามได้นะฮะยังงงนะ เราเลยต้องปล่อยถ่ายทอดสดไปอีกช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นอรรถรสในการเสียเวลา ทั้งสนาม1และสนาม2ไปพร้อมๆกัน สนาม1ไปที่ Facebook ครับแฟนคลับFootballAcademy 2ครับส่วน YouTube ในช่องทางเดียวกันครับสนาม2ครับ ยาวๆกันไป ตอนนี้เสียงบรรยายเราอยู่ที่สนาม2ก่อนนะสักครู่ฮะ เราอัพทุกอย่างลงตัวแล้วเราจะกลับไปบรรยายที่สนาม1นะ ยิงแล้ว ยังไม่ มาครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับวินาทีแรกก็ว่าได้ครับจังหวะนี้หมาใหม่ครับ โดนแย่โดนบีบครับจังหวะนี้กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของแตงโมแซ่บเวอร์ ตอนนี้ฮะ คอมเมนต์ออนไลน์เข้ามาได้นะฮะเราใช้ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ฮะ คอมเมนต์มาได้ใน YouTube หรือ Facebook เนี่ยเรามี ช่างกล้องรอตอบอยู่แล้วในสนาม2และสนาม1นะ มาต่อครับตอนนี้ ยังได้พิงไว้น้องนาที น้องนาทีไหลไปประตูไปโอ้โหโดนบีบครับเกือบประตูไม่รอดครับจังหวะนี้อย่างนี้ครับประตูรอดมาได้ครับสำหรับน้องนาที บอลของแตงโมแซ่บเวอร์ บอลของแตงโมแซ่บเวอร์ โถมาแม่โดนพิงครับจังหวะนี้ มาได้ครับ ทุ่มไหมทุ่มเข้ามา เก็บไว้ได้ หักเข้ามาด้านในแล้วเอาโดนปั๊มเฮ้ยโดนสิครับแบบนี้ครับโอ้โห โอ้โหเป็นไปได้ครับ2-0 ต่อ 0โอ้โหพอจะเสียง่ายๆเลยครับน้องนาทีครับแม่เอาละทีครับตอนนี้ครับน้องนาทีต้องรีบต้องเร่งแล้วครับ2สกอร์มาแล้ว เฮ้ เป็นไปได้ครับตอนนี้ครับ ทุ่มเข้ามาครับนาที น้องนาที น้องนาทีครับ อย่าลืมนะฮะทีมที่พลาดท่าในรอบนี้นะฮะยังมีโอกาสนะฮะ ในรอบ6ทีมยังมีการ์ดนางฟ้า1ใบครับหากทีมในรอบ10ทีมมีไม่มีประมูลนี้ เรายังมีโอกาสเข้าร่วมประมูลได้นะฮะ แต่ต้องหลุนหลายต่อหน่อยต้องบอกว่าอย่างนั้นแหละครับ มาอีกแล้วโดนไหมเอาชนขาครับโอ้โห ลูกสามยังไม่มาแล้วไปเข้ามือแม่ ลูกง่ายๆไม่ได้ครับลูกง่ายๆไม่ได้ลูกนี้ มาใหม่ครับน้องนาทียังมีเวลาครับยังมีเวลาไม่ต้องรีบก็บอกว่าอย่างนั้น บอกว่ายังมีเวลาครับ2สกอร์กับเวลาที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ครับ เอาอีกแล้วแล้วฟาวกรรมการวิ่งไปแบบนี้แล้วมีอะไรหรือเปล่าครับ ใบเหลืองครับแม่ จังหวะตัดเกมแล้วจังหวะนี้ดึงเกมผ่อนเกมไว้ ดึงเกมผ่อนเกมไว้ครับจังหวะนี้ กลายเป็นฟรีคิกของ โอ้โห แตงโมแซ่บเวอร์ยิงกันจังหวะนี้ครับ ได้ไหมทิ้งไว้ครับผ่านกลับไป ตั้งโซนกันใหม่ครับไหลมาได้ ชิงไว้ ยังได้แทงไหมแทงไหมไม่ได้เหมือนกันครับเอาแล้วน้องนาทีน้องนาทีน้องนาทีโดนแย่งไม่ได้ครับแม่เสียบอลง่ายๆเหมือนกันครับตอนนี้ แตงโมแซ่บเวอร์ แตงโมแซ่บเวอร์ แตงโมแซ่บเวอร์ไหลมาครับง่ายๆครับแตงโมแซ่บเวอร์แล้วโอ้โหโดนเตะจังหวะนี้กรรมการเป่าฟาวล์ แทงมาจังหวะนี้ได้ไหมพิงไม่ได้ครับเอาละสิครับจังหวะนี้ได้ต่อระวังครับระวัง จังหวะนี้ก็ไม่ผ่านครับ ยังไงครับ กลายเป็นฟรีคิกของน้องนาทีเอ็กน้องโปร นี่ฮะสั่งการใจแล้วถ้าได้ลูกแรกมาเร็วนี่สนุกแล้วครับกับเวลาที่เหลือครับน้องนาที โยกมาติดแดนหลังผู้เล่นของแตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์หักเข้ามาด้านใน แตงโมแซฟเฟอร์ ยกยาวยาวมาออกไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ นี่ฮะทีมงานบอลบอยวันนี้ฟิตเปียครับ แม่จะได้เล่นนัดพิเศษด้วยครับระหว่างอะคาเดมี่ดอนผวากับนวลลาวอะคาเดมี่เลยครับ U12 ครับในคู่ขั้นกลางระหว่างรอบชิงครับเพื่อให้คู่ชิงชนะเลิศได้พักโอ้จังหวะนี้ครับ ฟาว กรรมการบอยถอยอีกสักนิดครับบอลไม่ตรงจุดครับ กลายเป็นฟรีคิกครับ ฟรีคิก โอ้โหครับมีอัดฉีดแล้วครับ สนามหนึ่งนะ459ครับอัดฉีดลูกละ500ครับโอ้โหมาถ้าชนะใช่ไหมครับ <laughs> นี่ฮะคอมเมนต์มาแล้วครับตอนนี้ บอกสนามหนึ่งนะ459ถ้าชนะนี่อัดฉีดลูกละ500เลยครับ มาได้ ทิ้งไว้แล้วจังหวะนี้ดักได้ฟาวครับกรรมการบอกฟาว กลายเป็นบอลของน้องนาที ยังมีเวลาอีกเยอะครับสำหรับคู่นี้ครับแหมนำ 2-0 ก็จริงครับแหมเสียตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับน้องนาทีครับ หากลูกแรกมานี่สนุก เร้าใจไปอีกแบบแน่นอนนะครับ ยังเหลือเยอะครับยังเหลือเยอะ ฟรีคิกของน้องนาที ยิงเองจังหวะนี้ครับแม่ไม่ได้จังหวะนี้ครับ มาใหม่ครับน้องนาที น้องนาที น้องนาที น้องนาทีได้ใหม่แล้วเอาละสิครับฟรีคิกลูกนี้ครับได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ น้องนาทีครับแม่กับจังหวะแบบนี้ครับ กลายเป็นฟรีคิกของน้องนาทีครับจังหวะนี้ครับฟรีคิกของน้องนาที เอาละครับลูกนี้มานี่สนุกแน่นะครับ เล่นยังไงครับพี่คุยกันแล้วครับคุยกันนานแล้วครับตอนนี้ เอายังไงครับเหมือนจะลังเลหรือเปล่าเหมือนจะมีลูกสูตรไหม กรรมการเป่าแล้วนะครับเป่าตั้งนานแล้วนะครับเป่าตั้งนานแล้วครับโอ้โห เอาละสิครับโดนโต้กลับครับแบบนี้โดนโต้กลับครับมาแล้วครับตะวันแซฟเฟอร์ แซฟเฟอร์โอ้โหยังปิดกล่องไม่ได้ครับ กลายเป็นเตะมุมของแตงโมแซฟเฟอร์ฮะ คุยกันนานไปหน่อยไหมครับจังหวะนี้ เล่นมาได้ครับแตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์โดนสไลด์จังหวะนี้ครับยังได้ ยังเป็นบอลของแตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์ แตงโมแซฟเฟอร์มาแล้วยิง ไม่ได้ครับ ยังไงครับ แม่ กรรมการให้เป็นเตะมุมครับ ย้ำอีกครั้งนะครับทั้งสองสนามจะถ่ายทอดสดทั้งสองช่องทาง Facebook และ YouTube ครับสนามหนึ่งนี่ไปที่ Facebook ครับแฟนคลับFootballAcademy 2ครับส่วนสนาม2นี่ไป YouTube ครับช่องทางเดียวกันครับ สำหรับ YouTube ครับสนาม2นะฮะช่องแดงและช่องฟ้าครับถ่ายทอดสดทั้งสองสนามเหมือนเดิมฮะสลับสับกันไว้เพื่อที่จะไม่ได้เสียอรรถรสครับตอนนี้ มาใหม่ ยกยาวยาวมาครับเจ็บไม่ได้น้องนาที น้องนาที น้องนาทีเวลายังมีครับผ่านมาแล้วนี่เกือบจะครึ่งทางแล้วแบบนี้ครับต้องรีบต้องเร่งครับลูกแรกต้องมาให้เร็วครับ ต้องรีบต้องเร่งแล้วโอ้โหรีบไปแล้วก็เร่งไปหน่อยครับจังหวะนี้ กลายเป็นบอลจากหน้าประตูฮะ เรียนเชิญเลยนะครับต้องยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะฮะสำหรับ สนามฟุตบอล DONPAWA ครับโรงเรียนบ้าน DONPAWA ครับ กับการแข่งขัน DONPAWA OPEN CUP ครั้งที่2ครับ รายการดีๆให้กับชุมชนเราฮะ ได้ร่วมดูร่วมชมร่วมเชียร์นักเตะฝีเท้าระดับต้นๆของภาคอีสานเราเลยก็ว่าได้นะครับทีมงานนี่ทีมดังทีมเก่งหลายๆทีมก็มาครับ เปิดมานี้ครับ รวมถึงนี่พ่อค้าแม่ขายเรานี่เตรียมพร้อมมาหลายๆอย่างเลยฮะนี่ฮะ เมื่อวานนี้การันตีบอกนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวโกเด้งบอกว่าอร่อยมากอร่อยจริงอร่อยจัดครับ <laughs> เชิญเข้าไปชมชิมได้ครับ ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งได้ร่มไม้ฝั่งนั้นนะหรือว่าร้านค้าร้านขายครับ พ่อค้าแม่ขายเราเตรียมพร้อมบริการครับกับราคาที่แสนถูกครับ ทั้งกองเชียร์และนักกีฬาที่เดินทางมาสนาม DONPAWA แห่งนี้ครับ ได้ลิ้มได้ชมได้ชิมครับ มาชมเกมในสนามกันต่อครับตอนนี้แม่ แล้วไม่จับด้วยไม่จับด้วยนี่ฮะ เล่นกับเวลา เปิดบอลยาวยาวมา นางนาที น้องนาทีล้มลงไปครับจังหวะนี้ ฝ่า มาได้ครับตอนนี้แทงออกไป ยังเป็นบอลของน้องนาที ยกยาวยาวมาครับเข้ามือผู้รักษาประตูของแตงโมแซฟเฟอร์ ตอนนี้แตงโมแซฟเฟอร์ต้องการแค่นี้แล้วแหละครับ2สกอร์ครับพยายามไม่เร่งไม่รีบครับเล่นในแดนของตัวเองเล่นในทีมของตัวเองครับอยู่ที่น้องนาทีอย่างเดียวครับจะรีบจะเร่งได้ไหมจะรีบจะเร่งได้ไหมครับสำหรับน้องนาที ต้องรีบต้องเร่งแล้วต้องบอกว่าอย่างนั้นครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับสนาม1และสนาม2ครับ สนาม1นี่จะเป็นภูมิทักษ์แบตเตอรี่ครับพบกับ CPO ส่วนสนามที่2ก็เป็น โชกุนเอ็กมาดามนุกครับพบกับระดับพ่อบ้านวรกุล168ครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับในทั้ง2สนามคู่ต่อไปครับ กรรมการไม่ได้ว่าอะไรครับจังหวะนี้เล่นต่อไปครับ น้องนาที น้องนาทีอู้จังหวะนี้ครับฟาวล์ กรรมการให้เป็นบอลของ ยังไงฮะให้เป็นบอลของแตงโมแซฟเฟอร์ครับ ยังไม่ให้เล่นครับบอลตั้งเตะให้เป็นบอลตั้งเตะให้เป็นบอลตั้งเตะครับ ฟรีคิกของแตงโมแซฟเฟอร์ เล่นสั้นๆครับ มาครับ แทงไป โอ้โหขวางสนามไม่แม่นเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ครับ ไปบอลของน้องนาที น้องนาที น้องนาทีแทงมาแม่ ได้อยู่ครับแม่ เปิดบอลมาครับเก็บไม่ได้ ทิ้งไว้ยังได้อยู่ แย่ไว้ได้แล้วแม่ฟาวครับจังหวะนี้ เป็นฟรีคิกของน้องนาทีครับแม่ลูกแรกจะมาไหมครับน้องนาที ฟรีคิกของน้องนาทีครับ เตะจังหวะนี้ฉลับแล้วก็โอ้โหยังเซฟไม่ได้ครับเอาแล้วสิครับ ยังเหนียวครับยังเหนียวต้องบอกว่ายังเหนียว เอาแล้วครับมีเสียงเลี้ยวคราวแล้วทางนั้น น้องนาที ยังไงครับโอ้โหกรรมการให้เป็นฟาวล์ครับจังหวะนี้ โอ้ไทยสื่อสารครับตอนนี้สนามหนึ่งนำไปแล้วครับ
เล่นลูกสูตรมาแล้ว
น้องนาทีส่งมาครับ น้องนาที น้องนาที น้องนาทียังไม่ได้นะนี่โอ้โหดันขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับเป็นแบบ power play เลยครับตอนนี้ครับอย่าเสียนะครับอย่าเสียนะครับ power play อย่างกับฟุตซอลเลยครับตอนนี้ครับสำหรับทีมงานน้องนาที กองการประตูแรกให้เร็วแล้วนะครับจังหวะนี้กรรมการได้เป็นบอลของน้องนาทีครับยังเป็นบอลของน้องนาที ทุ่มมาเก็บได้ไหม ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ยังได้แล้วยังไงแทงมา โอ้โหลองมาแล้วไหลมาได้ไหมเอาแล้วแม่ผู้รักษาประตูยังกลับมาทันครับโอ้โหเอาแล้วครับมีเหตุครับน้องนาทีน้องนาทีแทงมาได้พิงไว้ไหลกลับคืน ยังได้อยู่น้องนาที น้องนาทีน้องนาทีจะยังไง ยังได้ไหมพิงไว้ได้แล้วจังหวะนี้สับไม่ได้ครับเอาสิครับยังไงยังไงอยู่พิงไว้ได้โอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ โอ้ครับบีบได้ดีครับสำหรับแตงโมแซ่บเวอร์ครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับ ไม่ยอมเสียง่ายๆครับเอาให้ชัดเอาให้ขาดจะมาว่าอย่างนั้นแล้วครับแล้วจังหวะนี้เกือบโดนครับแม่ขอบอลเร็วๆเลยครับ กรรมการก็เริ่มมองเวลาทีๆแล้วตอนนี้ครับกรรมการเริ่มมองเวลาทีๆครับ เดี๋ยวรอสักครู่เรายังไงมาแล้วครับน้องนาทีน้องนาทีน้องนาทีไหล กลับคืนมาตั้งโซนกันไหมแล้วยกมาครับเก็บไว้ได้ยิงได้ไหมแทงดาวมาแล้วดาวนี้ก็ว่าโอ้โห ยกยาวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อย นี่แหละครับ power play ครับมีได้มีเสียครับก็โดนตัดได้แบบนี้ก็โดนสิครับท่านผู้ชม 3-0ครับตอนนี้ครับโอ้น้องนาทีครับตกที่นั่งลำบากแล้วครับ1 นาทีครับ1 นาทีครับแม่กรรมการให้อีก1 นาที1 นาทีเท่านั้นครับสำหรับน้องนาทีจะยิงมาไหมจะยิงขึ้นมาไหมครับน้องนาทีครับแม่แล้ว โอ้สนามหนึ่งก็ไป 3-0แล้วครับตอนนี้ครับแม่ ต้องบอกว่าไปกันใหญ่ครับตอนนี้ครับสกอร์ โอ้โหครับตอนนี้ เป็นไปได้ครับทุกคนครับแล้วจังหวะนี้บีบไปแล้วได้ไหมยังเป็นบอลของน้องนาที น้องนาทีจะมาสักลูกไหมครับจะมาสักลูกไหม ยังได้ ยิงไว้ ที่เข้าหาแทงมาแล้วซัดไหมไม่ซัดครับ คืนหลังกลับไป โอ้ไม่ได้ก็นี่ฮะแน่นไปหมดครับแตงโมแซ่บเวอร์ดิแน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ย ขึ้นมาได้ ขึ้นไป ดอกแล้ว ไม่ได้โอ้แล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับกลายเป็นแตงโมแซ่บเวอร์ครับเอาชนะน้องนาทีเอ็กน้องบอไปได้3-0ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับในสนามที่2ครับ โชกุนเอ็กมาดามนุชเอ็กปอเจริญพบกับปานศรีภูมิครับพบกับระดับพ่อบ้านเอ็กวรกุล168ครับ สนามหนึ่งให้เวลาอีก2 นาทีครับแม่ กรรมการให้อีก2 นาทีครับสนามหนึ่งครับ